สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2568 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาว ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาถามค่าครูกันได้ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักก็จะแบ่งความรักของคุณออกเป็น 3 สถานะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ สถานะนี้เนี่ยก็คือถ้าคุณคุยกันรู้กันแค่ 2 คนบอกใครไม่ได้ ก็ยังอยู่ในสถานะนี้ หรือบางทีคุยกันก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร มันไม่ชัดเจนเลย ก็อยู่ในสถานะนี้แหละค่ะ ส่วนแบบที่ 3 คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จะเป็นแค่แฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันก็ได้ หรือแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้นะคะสำหรับที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่คุณถือว่ามีสถานะชัดเจน นั่นหมายความว่าคุณสามารถบอกคนรอบข้างได้ทางฝั่งคุณและทางฝั่งเขาว่าคบหาดูใจกันอยู่ แบบนี้ก็เรียกว่ามีสถานะค่ะ
ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพมหาเสน่ห์ โดนดาวคู่แตกหักเล็ง ดาวความรักอยู่ในภพมรณะ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ก็อยู่ในภพมรณะ แต่กุมกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครึ่งเดือนแรก หนัก ปัญหาชีวิตรักถาโถม ถ้าอดทน ทำบุญร่วมกันบ่อยๆ ครึ่งเดือนหลังจะดีขึ้น คนโสดสนิท โสดไปก่อนดีกว่า แต่เจ้ากรรมนายเวรอาจส่งใครบางคนเข้ามา เป็นรักที่มีปัญหา แต่ถ้าเขาชอบทำบุญ ก็อาจคู่กันได้ในที่สุด คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีปัญหาทั้งไม่เข้าใจกัน และมีตัวกลางแทรกแซง อาจห่างกันก่อน ถ้ายังรักจะกลับมาชวนกันทำบุญ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีเกณฑ์หุนหันพลันแล่น ท้าเลิก ท้าหย่า อาจได้หย่าจริง แต่ถ้าใช้พรหมวิหารสี่เข้าช่วย จะประคองกันได้ค่ะ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรัก กุมดาวแห่งสติและปัญญา ดาวความรักเดินผิดปกติ ย้าย3ภพเรือน ส่วนใหญ่อยู่ในภพมรณะ ดาวอริและดาวมหาเสน่ห์ เล็งลัคนา ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพที่ดี แต่เล็งกับดาวคู่แตกหัก ดาวครอบครัวอ่อนแรง คนโสดสนิท มีเสน่ห์ มีมาให้เลือกเยอะ แต่อาจไปถูกใจคนที่มีความหลังฝังใจ เขากลัวกลัวกล้ากล้าเรื่องรัก จึงมามาหายหาย แต่คุณก็อยากรอ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ถ้าให้เลิกคุยก็ไม่ยอม ยื้อกันไปมา แต่ไม่ชัดเจนสักที ปัญหาก็ไม่แก้ แต่ยังไปต่อ คนที่มีความรักชัดเจนแล้ว เขาอารมณ์แปรปรวน บางทีก็ดี บางทีก็หงุดหงิด คุณเพลียใจแต่อดทน รองรับอารมณ์ เพราะหยุดรักไม่ได้ค่ะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพตนเอง เป็นเกษตร ดาวความรักอยู่ในภพอริ เป็นมหาจักร ก่อนย้ายเข้าภพความรัก เป็นเกษตร ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ย้าย3ภพเรือน ส่วนใหญ่อยู่ในภพแห่งความขัดแย้ง ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาววินาศ ย้ายเข้าทับลัคนา คนโสดสนิท ถ้าพบรักครึ่งเดือนแรกจะไปกันได้ยาก ถ้าเป็นครึ่งเดือนหลังจะไปกันได้ดีกว่า แต่ก็ต้องประคอง มีปัญหาอีโก้สูงทั้งคู่ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ตกลงกันไม่ได้ ไม่รู้จะไปต่อยังไง มองไม่เห็นอนาคต ขอเลิกคุย แต่แล้วก็คิดถึงกัน รอให้อีกฝ่ายมาง้อ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะบ่อยจนเบื่อ ขอเลิก แต่เลิกแล้วก็เหงา เพิ่งคิดได้ว่าขาดกันไม่ได้ แต่ไม่อยากเป็นฝ่ายง้อก่อนค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ เป็นมหาจักร ก่อนย้ายเข้าภพตนเอง เป็นเกษตร ดาวความรักเป็นเกษตร อยู่ในภพความรัก ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส กุมกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวโทษทุกข์ ย้ายเข้าภพความรัก มีเคราะห์จากกรรมเก่า แต่บุญใหม่ช่วยได้ คนโสดสนิท ระวังไปหลงรักคนมีเจ้าของ หรือคนที่มีพันธะคาราคาซัง อยากมาสานสัมพันธ์ ต้องตั้งสติมั่น ศีลธรรมแน่น ก็ผ่านพ้น คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ปัญหาเดิมวนกลับมา เบื่อที่จะคุยเคลียร์ อาจห่างกันหน่อย เว้นระยะ แต่จะมีงานบุญให้ทำร่วมกันมากขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีตัวกลางแทรก หรือขัดแย้งบ่อย เกือบทะเลาะหนัก แต่พยายามข่มใจให้นิ่งๆ แล้วจูงมือกันไปทำบุญค่ะ ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดาวประจำตัวเดินผิดปกติ ย้าย3ภพเรือน ส่วนใหญ่อยู่ในภพมหาเสน่ห์ ดาวความรักอยู่ในภพการงาน กลุ่มดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวโทษทุกข์จะย้ายออกจากภพความรัก แต่ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ย้ายเข้าภพแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวมรณะกลุ่มลัคนา คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ต่างกันเยอะ อาจจะฐานะ อายุ หรือทัศนคติ ไม่อยากสานสัมพันธ์ กลัวไปกันไม่ได้ แต่ก็คอยแอบส่องกันไปมา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คนหนึ่งอยากชัดเจน อีกคนขอดูไปก่อน ความต้องการไม่ตรงกัน ห่างกัน มองหาคนใหม่ แต่ยังรอคนเดิม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตัวตนสูง ไม่ยอมกัน อาจแยกกันสักพัก จะได้รู้ว่าขาดกันได้ไหม แต่ไม่ชิน ยังแอบห่วงหา แอบรอคอยกันอยู่ค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ดาวความรักอยู่ในภพแห่งความสุขความเจริญ ก่อนเดินถอยหลัง ย้ายเข้าภพมรณะ กุมกับดาวคู่มิตรใหญ่ ดาววินาศและดาวแห่งการสื่อสาร ทับลัคนา ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพแห่งการสื่อสาร แต่เล็งดาวคู่แตกหัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมา อยากให้โอกาส แต่พอคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา ก็กลัวจะไปเจอปัญหาเดิมอีก แต่ก็ยังตัดใจจากเก่าไม่ได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ถกเถียงกันจุกจิก หัวร้อนใส่กัน ยิ่งคุยยิ่งร้อนรุ่ม แต่พอเลิกคุยก็ทนคิดถึงกันไม่ได้ ต้องวนกลับมาใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ยอมคุยเคลียร์กับปัญหาเดิมๆที่วนกลับมา จะไปต่อก็เบื่อหน่าย จะเลิกก็เลิกไม่ได้ ยังไม่เด็ดขาดพอค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จำตัวย้ายสามภพเรือน เป็นภพที่ดีทั้งสิ้น ดาวความรัก ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส และดาววินาศ ทับลัคนา ดาวอริ และดาวมหาเสน่ห์ อยู่ในภพครอบครัว ชีวิตรักหวือหวา ดีบ้าง ทะเลาะบ้าง แต่หัวใจยังผูกกันแน่นหนา คนโสดสนิท พบรักกับคนอมพนำ คุณเปิดใจ แต่เขากล้ากล้ากลัวกลัว ซึ่งทำให้คุณหงุดหงิด แต่เวลาเขากล้าก็รู้ว่าน่าจะไปกันได้อีกยาว คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ขัดกันด้วยเรื่องจุกจิก แต่ภาพรวมยังดีอยู่ ยังอยากคุยกันต่อ แม้คุยแล้วหวานบ้าง ทะเลาะบ้างก็ตาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกันบ่อย เบื่อหน่ายกันบ้าง แต่ปรงปล่อยวางได้ รู้ว่ายังไงก็จะไม่เลิกกัน เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาให้ได้ค่ะ ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหา เล็งดาวคู่แตกหัก ดาวความรักอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร กุมดาวแห่งความสุขความเจริญ และดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการสร้างครอบครัว ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เป็นมหาจักรและเกษตร คนโสดสนิทเจอคนตามตื้อ แรกๆไม่ชอบ รำคาญด้วย แต่โดนตื้อมากๆเข้า เริ่มใจอ่อน แต่ต้องวางฟอร์ม ดูว่าเขาจะพยายามต่อไหม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุณไม่ไปต่อ เขาเครียด พยายามง้อ คุณใจอ่อน แต่ไม่แสดงออก ขอเวลาคิด กลัวกลับไปเจอปัญหาเดิมอีก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว งอนเขา แต่ก็รอให้เขาง้อ พอเขาง้อ ก็วางฟอร์ม ดีที่เขาพยายามไม่ลดละ ใจอ่อนแต่ยังตึงๆอยู่นิดหน่อยค่ะ ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว กุมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดาวมรณะ ดาวความรักย้าย3ภพเรือน ส่วนใหญ่อยู่ในภพที่ดี ดาวความสุขความเจริญอยู่ในภพความรัก ดาวเสาร์ย้ายออกจากลัคนา ดาวมหาเสน่ห์ย้ายเข้าภพแห่งการหลบๆซ่อนๆ คนโสดสนิท รักกับคนไกลหรือคนอายุน้อยกว่า มีคนไม่เห็นด้วยจึงสานสัมพันธ์กันยาก แต่ยิ่งยากยิ่งพยายาม คลั่งรักหยุดไม่อยู่ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีเกณฑ์เดินทางทั้งคู่ อาจต้องห่าง แต่ติดต่อกันเสมอ ยิ่งห่าง ยิ่งคิดถึง แม้จะมีมือที่สามพยายามแทรก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ยิ่งไม่ค่อยได้เจอกัน ยิ่งรักกันมากขึ้น อาจมีตัวแทรกแซงพยายามยุแยง แต่ไม่เป็นผล ยังคลั่งรักกันอยู่ค่ะ ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งความสุขความเจริญ กุมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวสุภเคราะห์ใหญ่และดาวอริ ดาวความรัก อยู่ในภพวินาศ เล็งดาวคู่แตกหัก ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เป็นเกษตร ดาวครอบครัวย้ายจากภพอริ เข้าภพความสดใส คนโสดสนิทมีเสน่ห์แต่มักดึงดูดคนความลับเยอะเข้ามา แต่คุณจะรู้ความลับนั้น ถ้าไม่ผิดศีลธรรมก็ไปต่อได้ ถ้าผิดต้องรีบหนีไป คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รู้แล้วว่าเขาคิดยังไง ทำไมถึงไม่พัฒนา เห็นอนาคตชัดเจนขึ้น ว่าควรไปต่อหรือพอแล้วดี คู่บุญจะได้ไปต่อ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขามีปัญหาแต่ไม่บอก ไม่อยากให้คุณไม่สบายใจ แต่คุณก็รู้จนได้ และช่วยเขาแก้ปัญหาจนรักสว่างขึ้นค่ะ ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน กลุ่มดาวมรณะ ดาวมหาเสน่ห์ และดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักอยู่ในภพความรักเกิดใหม่ ภพความรักสดใส เล็งดาวคู่แตกหัก ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เดินผิดปกติ ย้าย3ภพเรือน แต่เป็นภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น ลัคนามีดาวมฤตยูสถิตอยู่ คนโสดสนิท พบรักไม่ทันตั้งตัว คิดหาเงินแต่เจอความรัก แรกๆดี แต่มีจุดขัดแย้งกันเยอะ ไม่ไปต่อ แต่แป๊บเดียวก็กลับมาคุยกันใหม่ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ต่างคนต่างขั้ว ใจร้อนทั้งคู่ รักเหมือนเดิมเข้าสนามรบ ทะเลาะ อาจเลิกคุยกระทันหัน แล้ววนกลับมาใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนหนึ่งชอบควบคุม อีกคนเป็นเด็กดื้อ ใจร้อน เลิกไม่คาดฝัน แต่ตั้งสติทัน คืนดีกันได้เร็วค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร เล็งดาวคู่แตกหัก ก่อนเดินถอยหลัง ย้ายเข้าภพการเงิน กลุ่มดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพอริ กลุ่มดาวสุภเคราะห์ใหญ่ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดาววินาศ ดาวมรณะสัมพันธ์กับดวงชะตา คนโสดสนิท วนกลับไปหาคนเก่า เหมือนจะดี แต่ก็เอาเรื่องเดิมๆ มาทะเลาะกันใหม่ ไม่รู้จะวนกลับไปทำไม แต่มีเขาก็ดีกว่าไม่มี คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยิ่งทะเลาะ ยิ่งได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้น เหนื่อยแต่ไม่ยอมเลิกคุย อาจห่างกันวันสองวันก็กลับมาใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เอาเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกันอีก แต่คราวนี้มีมุมมองใหม่ๆ เห็นทางปรับจูน ทำให้ใจชื้น แต่ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ